ซึ่งทีมงานได้เตรียมหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์และผู้ด้อยโอกาสในสังคมครับ นางสาวนุชนาถ ประทีปธีวรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบขออภัยครับพระนครศรีอยุธยาร่วมหารือกับคณะกรรมการดูแลผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์และผู้ด้อยโอกาสในสังคมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ที่ห้องประชุมบึงพระรามอาคารที่ 4 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทางนี้ได้ติดตามผลการดำเนินงานการดูแลผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์และผู้ด้อยโอกาสในสังคมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยในปี 2563 ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ด้อยโอกาสจำนวน 43 ราย รวมถึงรายงานผลการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วย ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน พร้อมทั้งพิจารณาการวางแผนลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์และผู้ด้อยโอกาสในสังคมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปครับ